ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
เราถือ storm เราถือ storm ไว้เลยนะ
ข้างหลังรถใครอะตรงสามท่อพวกเราหมดเลยปะ
เราถือ storm กันไว้เลยนะไอ้ปืนเราอะ แล้วเจอเขากลุ่มใหญ่เขาจอดเซตอยู่อะมึงยิง storm เลยนะมันจะรถพังหมดเลยเป็น AOE
ตอมเบเกอร์คือไหน
เขาเล่นกันอยู่
กันอยู่มึงระวังมีสามคู่ระวังนะ
เจ๊ระวังแรคง
ระวังแคสนะ หักขึ้นเลียงพับได้นะหักขึ้นเลียงพับได้เลย
แอบโดนชนไปเรื่อยมาก
เอาปะนั่นน่ะสีขาว
ระวัง
ที่ไหนอะ
ตรงทางลง
ขึ้นเขาขึ้นอะไรหลบหลบเข้าไปขึ้นเขาอะไรหลบเข้าไป เขาใช่ปะ เขาหลบอะไรมาหลบไปน่ะ
เขาเล่นกันอยู่หน้าคุกเหรอตอนเนี้ย
ใช่เขาเล่นกันอยู่หน้าคุก
ยังไม่เจอเลยนะอยู่ไหน
ลองไปเช็คโฮมโปรยัง
รถเขาส่วนมากจะเป็นสีขาวนะ
หนูว่าเขาน่าจะเสร็จแคมป์เราต้องดูว่าแคมป์เขาอยู่ไหน
แม่อันนี้น่าจะแคมป์เขาอยู่หลังไอ้นี่โฮมโปรไม่รู้ว่าใช่ไหมเสื้อสี
กำลังไปกำลังไป
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เขา
รวมเพื่อนก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรอันโผล่นะรวมเพื่อนก่อน
ถ้าสมมติว่าเขาจอด พี่ดิ้งเชอรินดอฟังนะถ้าสมมติว่าเขาจอดอเยอะๆถึง10 คันพี่ยิง storm อัดเข้าไปเลยนะ
โอเค
ไล่เพื่อนเข้าไปมงเลย อัดเลยชด
เชอรินดออยู่ไหนอะเชอรินดออยู่ไหนอะ
เขาอยู่หลังโฮมโปรอยู่หลังโฮมโปรเยอะเลย
กำลังจะถึงแล้ว
ก่อนงั้นเรารีบมา
ใครล้อแตกวะ
กูนี่แหละล้อแตกกูโดนเขายิง
เขาอยู่ข้างบน
ซ่อมก่อนจินซ่อมก่อนเลยจินแวะซ่อมก่อนเลยซ่อม
ถึงแล้วนะกูจะถึงแล้วกูจะถึงแล้ว
กูก็จะถึงแล้วกูก็จะถึงแล้ว
มึงจะไม่รอเพื่อนใช่ไหมหรือมึงจะเล่นเลย
รวมบอลส้มก็ได้มาไหม
กูนะมารวมบอลส้มก่อนมาทุกคนมารวมบอลส้มก่อนยกเว้นพวกที่เล่นปืนอ่ะ
จะเล่นเลย
มารวมบอลส้มก่อนมารวมบอลส้มก่อน
ไอพี่ควีนมันแค่ยิง storm รถมันก็จะพังไง
แต่สมมติถ้าเขา
ไม่เพื่อนมารวมบอลส้มโอเคตรงนั้นจะไป
คิดตาเล่นเลยหมายถึงว่า storm มายิงฟัง storm ยิงได้เลยมันแค่รถพังเอง
ใช่มันรถพังแล้วมันก็ cooldown เขาซ่อมไม่ได้ด้วย
คนอื่นอ่ะมาตรงนี้พอบอลส้ม
มาแล้วแม่หนูมาแล้ว
คิดตาถึงแล้วนะพี่เจอเขานี่
จริงหรือปะ
มึงให้มึงจะยิงมึงบอก
กูยิงเขาอยู่นะ
หนูรอยิง storm พี่จะยิงหรือว่าหนูจะยิง
มึงยิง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 
ตรงนี้พร้อมยังใครยังไม่ถึงลูกกดวอล
ใครยังไม่ถึง
กูเจอตีฟนะกูเจอตีฟนะอยู่บนไอ้นี่นะข้างหลังโฮมโปรนะเคมาเขาอยู่
แม่มันมีคันเขาอยู่
คิตันเล่นเลย storm อ่ะ
เกิดขึ้นมาอย่าลืมเข้าวอนะ ทุกครั้งที่ตาย
คดีน้อยไหนอะ
เข้าวอนะรีวอทุกครั้งที่เล่น
วง
พร้อมแล้ว
ยิงยังยิงยัง
จุดขึ้นแล้วนะ
พังยังพังยัง
เขาพังยังอ่ะ
พังแล้วนะเขาออนฟุตแล้วนะ
พังนะจีกู
ข้างหลังเขาเต็มเลยนี่
ไอเขาเหมือนวาง EMP ป่ะเขาวาง EMP แล้วนะ
ไปตีคิตัน
จีคิตันมาจีคิตันค่อยกลุ่มใหญ่เข้ามากลุ่มใหญ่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 ขับไปจีคิตัน
ผมมาเดี๋ยวนี้เลย
หมดแล้วที่ตั้นหมดแล้วหมดแล้วคันนี้หมดแล้ว
ล่วงแล้วนะข้างล่าง
ไปตีคิตันไปตีคิตัน
โอ้ยกูโดนเขา
กูโดนเขาชนนะ
มึงเขาอยู่ข้างบนหมดเลยเขาอยู่ข้างบน
กูเห็นแล้ว
บางวง
นี่นะข้างบนนะ
เล่นยากนะมึงกูจะบอกให้เนี่ย
เฮ้ย
มีเพื่อนโดนบ้างตอนนี้ข้างบน
กู
นั่นแหละ
รับพี่คิตันขึ้นมา
รับพี่ตั้นหน่อยรับพี่คิดหน่อย
คนหนึ่งรับอีกคนหนึ่ง
ตรงไหนอะรับคิดมารับคิดแล้วก็ลงมาข้างล่างฟังกูรับคิดแล้วก็
ถนนหน้าไปหน้าไปหน้าโฮมโปรไป
พี่ตั้นมันยังไม่ตายนะพี่ตั้นมันยังไม่ตายนะมันจะไม่ตายนะ
ได้เลยคนนั้นนะ
เวลาพูดหน่อยดิเวลาพูดหน่อยดิ
ออกมานะลงนะออกมาสองคันนะ
พยายามกดจีนะจะให้ไปรับตรงไหนอะ
ไม่จับตัวหลุดเขาได้ป่ะตรงที่อยู่ตรงนั้น
ของกูอยู่บนเขากูอยู่บนเขากูอยู่บนเขา
จริงเลย
ไม่ไปรับผู้นี้คนหนึ่งได้ปะ
มาพี่ไปได้ไง
สีแดงนี่รถเขาปะ
กูซ่อมได้ปะวะตรงเนี้ยไอ้จินกูซ่อมได้ปะ
ซ่อมได้ซ่อมได้ซ่อมได้หนูดูให้อยู่ซ่อมได้นะ
มึงใครมี
ซ่อมอยู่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 
พุดดิ้ง
ซ่อมอยู่ไหมนะนี่ไหมเนี่ย
เขาด้วยนะเว้ย
ไม่ได้ยิน
ลงมาข้างล่างเยอะแล้วนะ
รถเขารถแดงรถเขามาเซ็นหน้าโฮมโปรมาเซ็นหน้าโฮม
ไปไปไม่เลิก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 ไป
มีรถขาวด้วยเอ้ยเขามีรถดำด้วยนะ
มา เซ็นหน้าโฮมโปรหลบก็จับไปแต่กลุ่มใหญ่มาเซ็นหน้าโฮมโปรอย่าแตกพอยต์
พี่ตั้นอยู่ไหนอะ
มึงบี้เบอร์หน่อยมึงบี้รถมึงบี้
พี่ตั้นอยู่ไหนอะ
ปืนเราเสียรถหมดป่ะ
ไม่
พี่ตั้นอยู่ตรงไหนอะ
แล้ว
ตรงนี้พี่ปอย
ตรงไหนจินตรงไหนจิน
เรามีคนขับรถที่
ใช่หนูยิงยางอยู่แตก
ตรงนี้คือตรงไหนอะขอตำแหน่งหน่อยดิคันสีอะไร
คริสต์มาส
ข้างบนข้างบนข้างบน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว GTO ป่ะ GTO ป่ะ
ใช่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 
ลงมาแล้ว
ขาวคันขาวเมื่อกี้แตกหมดเลยขวาขวาขวาแตกหมดเลยเมื่อกี้
สีดำนะมึงโฟกัสรถสีขาวรถคิดมา
จับไปดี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 อย่าไปกลัวมึงอย่าไปกลัวนะมึงอย่าไปกลัวนะ
เต้นไปเลยนะ
เปิดเขาเปิดตามเบเกอร์ใส่
พังหมดปะเราพังหมดไหมถอนออกมาได้ปะ
หมดเลย
เซตก่อน
เรามารอเซตเรามารอเซต
อย่าเพิ่งเข้ากันนะรอเซตก่อนรอเซต
ไอจูดี้ไอจูดี้
เพื่อนตก
เข้าไปในวงเข้าไปในวงเข้าไปในวง
เข้าไปเลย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 ไม่อย่าไปกลัวนะ
ได้เราขนศพได้เราขนศพได้เราขนศพได้ฟังนะ
มึงรีบฆ่าแล้วขนศพออก
ข้างหลังกูชนเขาเข้าไปคันหนึ่งนะ
ก่อนที่เขาจะ
หนูพี่ชนหนู
เอ้ามึงเหรอกูคิดว่าเขาอีสัตว์
สีขาวพี่
คนหนึ่งตายคน
เพื่อนตายเพื่อนตายเยอะ
เสื้อขาวไม่ใช่เหรอ
ยังมีรถกูอยู่
เพื่อนตายสิเพื่อนตายสิ
มาศพมา
ชุบชุบ
ศพมาศพมา
ศพมา
พี่ตั้นเดี๋ยวกูรอเขาไปหม่งนะอีเชอรี่เล่นฝั่งไหนอ่ะ
ได้หนูเล่นฝั่ง
เขากักฝั่งไหนเขากักฝั่งไหนเขากักฝั่งไหนชุบชุบบอกเพื่อนชุบ
ให้ว่าเขากักฝั่งไหนพี่ดิ้ง
ดูให้หน่อยดูให้หน่อย
ข้างในเขากักข้างในเขากักข้างในกู
พี่ควีนพี่ควีนรอไปชุบพี่ควีนรอไปชุบ
ฮัลโหลกักศพตัวคิดต้า
เขากักศพนะโฮมโปรเลยด้านในด้านในกูเห็นศพแล้วกูเห็นศพแล้ว
ถึงแล้ว
มึงชุบนะเจนมึงชุบนะมึงชุบนะ
พี่ควีนไปพี่ควีนไปเธอดูหลังให้อยู่
เพื่อนเรานอนเยอะอะโหลเพื่อนเรานอนเยอะ
ตรงเยอะตรงนะโป
เพื่อนเยอะๆเพื่อนเยอะ
เอาศพมากักดีๆเอาศพมาดีๆเอาศพมาดี
เขาออกมาหน่อยดิ
กักศพออกหน่อยกักศพออก
หาจูดี้หาจูดี้จูดี้อยู่
ๆเล่นเป็นกลุ่มมึงเล่นกันตรงกลางตะโกนบอกเพื่อนชุบดีๆชุบร้อยชุบร้อยดิไม่เอาแบบว่าเล่นชุบพื้นอย่างนั้นดิ
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยมีตัวชุบด้วย
เพื่อนเราโดนกัดตรงไหนเยอะอีกตินบอกกูเดี๋ยวกูจะหม่งรอบเนี้ย
ออกไปเลยออกไปสิ
หน่อยกันหน่อยกันหน่อย
ออกมา
เพื่อนโดนกักเยอะบ้านเราอ่ะเพื่อนโดนกักเยอะ
จุบเพื่อนหน่อยไล่จุบเพื่อนหน่อย
ดูฝั่งหลังบ้านเขาอยู่
ดูไว้ใครได้
เขาไม่เอามากัก
ไปเลย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ชุบพี่พลอยแล้ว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 
ดูไว้ชุบเพื่อน
เข้าใต้
กันตรงไหนอีกดูไว้ชุบเพื่อนอีกดูไว้ชุบเพื่อนอีกกันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยชุบด้วยเล่นด้วย
กักศพดีๆกักศพดี
เล่นไปพี่เล่นไปเล่นไปตรงนี้เพื่อนชุบแล้วเล่นไปเล่นไปเล่นไปค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นวอเยอะวอเยอะชุบเพื่อนหน่อยดูไว้ชุบเพื่อนด้วยดูไว้ชุบเพื่อนด้วยดูไว้ชุบเพื่อนหน่อยดูไว้ชุบเพื่อนด้วยดูไว้ชุบเพื่อน
เราเยอะ
ดูไว้ชุบเพื่อนด้วยดูไว้
ๆเรายังเหลือเยอะอยู่นะ
ดูไว้ชุบเพื่อนด้วยตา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 ย
ตายเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อน
ได้เยอะได้เยอะเหมือนกันถ้าเกิดเพื่อนตายตรงไหนเยอะบอกเลย
หนูชุบแล้วนะพี่หนูชุบแล้วพี่
เร็วแล้วชุบชุบแม่แล้ว
ดูไว้ดูศพได้ดูไว้
พูดตำแหน่ง
ชูบี้ชูบี้ชูบี้หาเพื่อนดิหาเพื่อนดิ
พูดดัง
วอเราเยอะอยู่เลยหาเพื่อนเลยหาเพื่อนเลยมึงรู้จักมึงรู้ตำแหน่งเพื่อนดี
ไล่ปิด
มึงไล่
เอ้ยดึงเพื่อนไวๆหน่อยดิดูไว้ดึงเพื่อนไวๆหน่อยเพื่อนตาย
เขาชุบเยอะเขาชุบเยอะ
เบบี้แต่ละเข้าวาแต่ละเข้าวา
ๆตื่นแล้วเข้าวอตื่นแล้วเข้าวอตะโกนบอกเพื่อนเข้าวอหน่อยเรายังเหลือเยอะอยู่เลย
ดึงพี่เบาหน่อย
บีบีเข้าวา
กักดีๆกักดี
แล้วเข้าวอนหน่อย
โฟกัสศพเพื่อนดีๆนะล็อกดาวน์หมดอ่ะ
ชุบเพื่อนกันไปอีกมาชุบเพื่อนกันไปอีกมาชุบเพื่อนกันไปอีกเอาให้ครบเอาให้ครบ
กันให้กันให้
ศพมาโล่งนี่ศพโล่งๆข้างหลังเอากลางให้พี่
ๆโดนกักบ้านเราสามคนบ้านเราสามศพบ้านเราสามศพ
พัทลุมาเอาหน่อยล็อกดาวน์หมดแล้วเฮ้ย
โฟกัสศพเพื่อนดี
ล็อกดาวน์ไหมเข้ากลางเข้ากลางเว้ยเข้ากลาง
อีจูดี้ตายไม่มีใครชุบอีสัตว์โอ้โนนไม้เหวี่ยง เวนเอ้ยไหวนะฉันว่าไหวนะหัวหายเก้า
ขนศพออกขนศพออกเร็ว
ขนเลยขนเลยขนเลย
ขนศพออกขนศพออกเอาศพมาตรงคิตันเอาศพมา
สวยมากมาดี้
เขาจุบตรงนี้มานี่
เอาศพมา
เขาจุบตรงนี้เขาจุบตรงนี้
รถกูว่า
ไหวไหว อย่าให้มันชุบอย่าให้มันชุบไล่ฆ่ามันถือศพ
พวกมึงอย่าไปปิด
เอาศพมาอย่าปิดเยอะอย่าปิดเยอะ
กระจายดูหน่อย
อย่าไปเยอะเราไหวเราไหวเราไหวตะโกนเพื่อนเข้าวอเลยดิคิตัน
เพื่อนเพื่อนมาลีหมดลีเพื่อน
คิตันตะโกนเพื่อนเข้าวอเลยตะโกนเพื่อนเข้าวอหน่อย
ชุบเพื่อนเอาเพื่อน
เปิดมาแล้วเข้าวอหน่อยเขาจะหมดแล้ว
เอาศพมานอกเอาศพมานอกถือศพแล้วศพมานอกถือศพแล้วศพมานอก เนี่ยฆ่าเลยฆ่า
ตรงเนี้ยฆ่าได้มามามา
เยอะ
สวยเก่งมากตีไป
มา
ต้องโฟกัส
อุ้ยเฮียรองเท้าหาย กูไปก่อนเลยค่ะคนแรกอีสัตว์ ต้องไปซ่อมรถละ
ศพมาตีแล้วศพมา
มาตรงนี้
ตะโกนเพื่อเข้าวอ
ฮัลโหลอุ้มศพเขาหน่อย
ขนศพขึ้นรถขนศพขึ้นรถขนศพขึ้นรถกูจะซ่อมกูจะซ่อมกูจะซ่อม
ใช่นะยายสีขนจีนไป
กูนะ รถต้าจะพังหมดมึงเอาศพแยกออกมาไว้ตรงนี้ก็ได้เอาเชิญ
มึงเห็นเป้า
เดี๋ยวกูแจบซ่อมกูแจบซ่อมรถกูกูแจบซ่อมรถกูมึงอย่ามึงดูดีๆมึงดูดีๆมึงดูดี
เข้ามาเข้ามา
ๆมึงดูดีๆมึงดูดีๆมึงช่วยเพื่อนดีๆมึงเอาเพื่อนก่อนนะเดี๋ยวกูจะขน
เสร็จมีดถือมีดเสร็จมีดถือมีด
เพื่อนเอาศพเอาศพเอาศพ
มีดถือมีด
ไปรวมกับเพื่อนไปรวมกับเพื่อนตรงเนี้ย
หยินกันก่อนหยินกันก่อนเอาหยินเล่นก่อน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 
ชุบอยู่ชุบอยู่
เพื่อนตายพื้นเพื่อนตายพื้นเพื่อนตายพื้น ไอเสียเพื่อนตายข้างหน้า
ตรงกักศพเขาด้วยกักศพเขาด้วย
ไอเชอร์เล่นดิ
ขึ้นรถเอาขึ้นรถทั้งสิ้น
เอาศพหัวเขียวขึ้นรถหน่อยดิ
ทำไมส้มมันยังพังวะ
เอาไปดิ
มีศพเอาขึ้นเลยใครมีศพ
กันหน่อยกันหน่อยพี่ไม่เหรอคนนี้พี่
ศพขึ้นรถเอาไปทิ้งเอาศพขึ้นรถแล้วออกไปทิ้ง
โอ้โห EMP
เอาไปทิ้ง
มีพี่ตั้นเกิดพี่
กูติด EMP ว่ะไอ้เหี้ย
เชอมีคนตามเชอ
มึงคนเราเยอะมากอย่า
รถใครไม่พังมึงเอาศพดิ
ไม่ต้อง panic
นี่ตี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 
มาเล่นกับพี่มาเล่นกับพี่
ช่วยจิน
เพื่อนโดนไปข้างๆโฮโปนะข้างๆโฮโปเพื่อนเอาโดนไปนะ
ช่วย
ช่วย
เอาขึ้นรถเอา
ไหวไหวไหวเอามันเอามันเอามัน
ข้างๆโฮโปนะเพื่อนเราไปนะ
มึงเอาศพขึ้นรถก่อนใครมีศพขึ้นรถขึ้นรถพี่
รถตัวติด EMP พี่มันติด EMP มันติด EMP มันติด EMP แป๊บนึงใจเย็นค่อยๆแก้ไปค่อยๆมึงจับตัวตรงนี้ดิตรงเนี้ยเสียตายเสียตาย
คืนแล้ว
คนไม่กี่คนเองมึงแค่เอาศพออกมาเลยมึงก็ปล่อยที่เหลือให้เล่น
ชุบ
มึงเพื่อนอยู่หลังโฮมโปรมันจะเอาเพื่อนไปมันจะเบิกรถ
ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนเอาเพื่อนไปเผาให้เรียบร้อยแล้วไหวจูดี้อย่าไปกลัวปืนละ20กว่ากระบอกปืนละ23กระบอก
ใจเย็นพุดดิ้งตรงนั้นใจเย็นใจเย็นเล่นใจเย็นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเล่นเดี๋ยว
เอาตัวดูดเอาแค่ตัว
ขึ้นมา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 พี่ก๊อฟขึ้นมา
ขึ้นแย่ขึ้นแย่ขึ้น
ขับไปไกล
โอ้ไอ้เหี้ยกูตาย
ไกลไกลวิ่งไกลวิ่งไกลวิ่งนี่
ขึ้นมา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 
หยิบปืนยิงรอดิเพื่อนโอ้
เอ้าคนเลยนี่นะพี่ก๊อฟถูกคนเลยนี่หว่าพี่ก๊อฟจะไปพาวรถหรือว่าไงพี่
มันนั่งสองได้เนี่ย
เรากลับเข้าไฟไม่ได้แล้วพี่ก๊อฟเขาเยอะเขาเยอะ
คือเราจะกลับเข้าไฟปะ
ต้องแยกไม่กลับไม่ได้พี่กลับเราแพ้เราต้องห่อนี่พี่ โอ้นี่มันอีกตีนึงอะเดี๋ยวค่อยพาพี่ก๊อฟพี่ติ๊กติ๊กพาวหน่อยวะพี่ติ๊กติ๊กพาวให้หน่อย
พาวไหนอะพาวในเมืองเหรอ
กูจะบ้า
ไม่เมืองพี่แถวนี้ขอแถวนี้ได้ปะ
กูจะบ้า
พาวละไอ้ติ๊กอะข้างหลังอะ
เฮ้ยเรารอดเยอะเราไม่ได้รอดน้อยนะเนี่ยเรารอดเยอะเว้ยเรารอดเยอะชิวเลยเออชิวเลยเรารอดเยอะเลย ผมว่าเราต้องห่อผมว่าต้องห่อสวนไว้เฮียเอ้ยเดี๋ยวผมอุ้มให้พี่เดี๋ยวผมอุ้มให้
ผมไม่นะผมไม่
ดูดิเขาอยู่พาว
ได้เดี๋ยวผมดู
เขาอยู่พาวเขาอยู่พาว
ไม่ได้ว่ะพี่เขาอยู่
บนเลยก็ได้พี่ติ๊กเมืองบนให้ ผมได้
ผมได้ผมได้ผมได้
แล้วต้องเป็นกู
ภาพไม่ตรงภาพไม่ตรงมั้งี
ทุกท
เฮ้ย EMP บ้าง
เจอเขานั่นน่ะพี่
เราต้องเป็นกูทุกทีเลยหุย
แอบสวยปะ
กูเห็นปะวะ อุ้ยหนูอยากไปไล่เคน่ะ
พี่ก๊อฟพี่อยู่กับผมกันดีกว่า
ได้
ผมว่ามันแยกคาตอนนี้ไม่ได้อะไรวะ ไม่มีอีก ไม่ผมเอามาแล้ว
จริงไฟชนะแต่วิ่งโดนนะ
ผมอยู่กับพี่ก๊อฟผมอยู่กับพี่ก๊อฟ
ไม่รู้อยู่ผมไม่รู้อ่ะ
ทำไมต้องเป็นกู
ข้างบนนั้นเพื่อนหมดป่ะน่ะ
เขาหรือเราวะ เขาสิเขา
อุ้ยรอด ปัง
มันยัวเยียนิดนึงว่ะพี่ผมว่า
ไอ้ทูไปพาบนบนดิเขาสั่นกูจะตายนะ
ลงจะลงไม่ได้ว่ะพี่ไอ้เหี้ยเขาหมดเลยตรงนี้
อุ้ยรถเพื่อนกูเร็วด้วยไง
จริงเราต้องเข้าเมืองแล้วว่ะ
รถเพื่อนกูเร็วด้วยไง
ผมว่านะ
มันมีปืนมั้ยเนี่ยอีคนมาไล่เนี่ย
เฮ้ยโดนญาติเขาไล่นะอุโมงค์เมืองบนอ่ะ
ช่วยพี่หน่อยน้องช่วยพี่หน่อยน้องช่วยพี่หน่อย
ทูต้องทิ้งว่าทู
ไม่ไหวเหรอ
น้องช่วยพี่หน่อยน้องช่วยพี่หน่อย
ต้องทิ้งไม่ไหวละต้องทิ้ง
ผมเอง
น้อง ช่วยพี่หน่อยสวย ไม่ทำให้ศพหลุดอ่ะ อ๋อเขาก็ตายเหมือนกันใช่ไหมบนรถอ่ะศพเลยหลุด อีเพื่อนมันเห็นกูไหมเนี่ยอีซาด อ๋อเขาโดนหนูสั่นแล้วเขาตาย แล้วไม่แทงไปล่ะ ฮะ เพื่อน ฮะ ฮะ ล้างตากูที อีเหี้ย แล้วเชื่อปะเขากลับมาเอาอีศพพี่คนนี้พร้อมกับหนู เชื่อหนูปะ อีซาด โอ้ยไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ย ไหวปะเนี่ย อุ้ย3 ปีแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณซับนะคะ ไหวปะเนี่ย ไม่นะ ไม่มีใครหากูเลยด้วยซ้ำ ห่วย เอ้ามึงขับผ่านกูไปไหนอะ ทุกคนฟังหนูนะหนูกดจีแกงเกินที่แบบหนูอยู่ที่พื้นแล้วด้วยซ้ำ ฮะ ฮะ ไอ้สัตว์ด้วยมาก่อนปะเนี่ย
เดี๋ยวหนูมาชุบพี่ไปอุ้มศพดูไว้ เอาไปพาวเดี๋ยวเอาไปพาวเดี๋ยวเอาไปพาวไปขึ้นมา
สวยปังกูสัตว์เขาจะตาย คือเอางี้นะ
ได้ไหมกูมาตามกูจะพุดดิ้งแล้วกูมาตามกูแล้ว
ถ้าอีคันเนี้ย ไม่
พุดดิ้งรอดนะ
ถ้าอีคันเนี้ยมันไม่มาไว้หนูนะหนูจะนอนยาวอ่ะดูทรงอ่ะ
มึงเหลือสองคนตามให้หน่อยตามให้หน่อยพี่ขอลองตามให้หน่อย คนที่อุ้มยัง
ตั้งอยู่บนเขาอยู่บนเขาโคเคนล่าสุดที่กูเห็น
โอเคโอเค
อุ้มไปเลยนะ มึงโฟกัสตำรวจเลยแล้วก็ report ตำรวจให้เพื่อนด้วยนะกูไม่ได้ช่วยนะมึงต้องไอ้นี่ดีๆนะ
ลูกหนูอันเนี้ยฟังพี่นะเขาอุ้มมาหลายคู่หนูตั้งใจหน่อย เฮ้ย
ขึ้นเขาไปก่อนยื้อไปก่อนยื้อให้ได้คนละ5 นาทีคนละ10 นาที มีใครไม่มีศพแล้วต้องห่อไหมมาเอาศพจากพี่ไป
มึงเอาไปอุ้มก็ได้นะรถมึงแรงอ่ะ เอาไปอุ้มดิ
เขาอยู่เขาไอ้นี่นะเนี่ยตรงอะไร
ฟังกูนะยอมมึงต้องโฟกัสเคสก่อนไอ้ซับมันโดนห่อ
พี่จูมีศพ
ดิ้งอะไรอย่างงี้
อ๋อพี่มีศพเอาไหมพี่
พาไปเนี่ยเลยดิเอ้ยงั้นเออไม่ต้องละ ไปเลย
โดนห่อแล้วนะ
ไอวี่มาเอาศพที่เผาได้ไหมเอาศพที่เผาได้ไหมวี่
โอเคโอเค
โดนห่อฝั่งซ้ายซับจังโดนห่อฝั่งขวา
โอเคโอเคพาวแก้วนะ
นี่ขึ้นมา อยู่ไหน
ฝั่งซ้ายตรงนาตาลีนะ
พาวโรงพยาบาลได้ไหมหรือจะให้พี่ไปหาพาววาย
พาววายกันพาววายพาววาย
โอเค กี่คนวะกูอยากรู้อ่ะ
โดนห่อสองคนซับจังฝั่งขวานาตาลีฝั่งซ้าย
จะได้คำนวณดู
เขาโคเคนหมออีมเอ็มพีข้างบนนะที่เขาดูดาวกดวอลมันไม่เห็นหรอก
ฮัลโหล ฮัลโหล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 
อยู่แคมป์คนนึง
ฮัลโหลจีเพื่อนล่าสุดอยู่ไหนวะ
เกล
เริ่มมารับเพื่อนต้องไปช่วย
แต่ถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ
คิตันจีเพื่อนล่าสุดที่ไหนหรอครับ
จีเพื่อนล่าสุดอยู่ที่เข่าฟ้าแดงพี่ดิ้งนาตาลีเข่าฟ้าแดง
เส้นบ้านในนั่นอ่ะบ้าน เส้นบ้าน GC เก่าอ่ะซ้ายสุดอ่ะเส้นถนนซ้ายสุดอ่ะเส้นตกปลา
อันนั้นคือซับจังพี่ดิ้งซับจังโดนห่อก่อน
มาร์คจีเหมือนกดเหมือนกันเลยใช่ปะที่เนี่ย
ไปนึงนะจะถึงละ
กด alternate
แล้วก็เลขใช่ปะ
สีเขียวสีน้ำเงิน
alternate แล้วก็เลขใช่ปะ
ตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตราย ลูกจากคนนกเธอดูแพง I'm looking at you มองเธอบนกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้องเข้าในดิสแบนไม่ต้องซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่ใช่ต้องรู้สึกแฮปปี้